กรณีที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขท่านให้ความสำคัญ แล้วก็เร่งรัดในการติดตาม ผู้กระทำผิดในคดีนี้นะครับ ก็ได้ทาง ตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็กองบังคับการสืบสวนภาค2ครับดำเนินการจนจับกุมผู้ต้องหา ได้ในเวลา อันรวดเร็วนะครับ ก็ต้อง ขอ ชื่นชมนะครับตำรวจที่ดำเนินการได้อย่างเร็ว
ครับทั้งนี้จะมีการ แจ้งทางธนาคารให้มีการรัดกุมอะไรมากกว่านี้ไหมครับ
ให้ทางผู้การ
ครับในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ทางธนาคารนะครับ ที่นำตู้ ATM แบบ standalone นะครับ มาตั้งในจุดต่างๆ ก็ขอให้มีความเพิ่มความระมัดระวัง เนื่องจากด้านหลังเนี่ยมันเจาะง่ายนะครับ ถ้าเราจะเอาไปติดไว้ที่ มินิมาร์ทหรือที่ที่มันมีกำแพงอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันกลุ่มคนร้ายก็ดีนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มกล้องวงจรปิดให้นิดนึงเราเต็มที่อยู่แล้วครับ ตรงนี้ใช้เวลา 2 วันในการจับกุมคนร้ายครับผม